สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ดวงชะตาของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็จะเข้าสู่ขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาของคุณอยู่ เขาจะเริ่มเดินหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆ หลังจากที่เขาเดินถอยหลังมาตั้งแต่ สอง ตุลาคม ประมาณ ห้า เดือนครึ่งด้วยกันนะคะ และหลังจากที่เขาเดินหน้าแล้วเนี่ย ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของไอเดียต่างๆ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ โครงการใหม่ ปัญหาอะไรที่เคยมีมันก็จะคลี่คลายด้วย แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงพลิกเกมของคนราศีพิจิกเลยก็ว่าได้ เป็นช่วงที่สิ่งต่างๆมันจะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้น การงานก็มีโอกาสสำเร็จได้ง่ายมากขึ้น เป็นช่วงที่จะมีโอกาสดีๆ มีโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการงาน การเงินเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน มีคนมาเกื้อหนุนในเรื่องของการงาน ในเรื่องของลาภทรัพย์มากขึ้นด้วย มีโอกาสที่จะได้ลาภลอยทางการงานการเงินเข้ามานะคะ หรืออย่างน้อยๆ ก็ต้องมีคนมาชี้ช่องทาง บอกโชคลาภ บอกโอกาสทำเงินทำกำไรเข้ามาให้นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวของปัญญาความรู้ เป็นดาวของผู้ใหญ่ เป็นดาวของครูอาจารย์ แล้วก็เป็นดาวของโชคลาภความสำเร็จ เป็นดาวของความอุดมสมบูรณ์ด้วย การที่เขาเดินถอยหลังในตอนที่เขาเล็งลัคนาของคุณอยู่เนี่ย มันก็จะทำให้เรื่องของการงาน เรื่องของความคิดไอเดียต่างๆ มีความติดขัด ไม่ค่อยได้ดังใจเท่าที่ควรนะคะ ประกอบกับว่ามันเป็นช่วงเดียวกับที่ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณเนี่ยกำลังเดินถอยหลังอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้คนราศีพิจิกเนี่ยเหมือนโดนสองเด้งนะคะ จะทำอะไรทีนึงมันก็เหมือนละล้าละลัง มองอะไรอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควร คิดอะไรก็อาจจะยังไม่ค่อยทะลุทะลวงเท่าไหร่ เวลามีเรื่องอะไรก็อาจจะยังสองจิตสองใจตัดสินใจไม่ขาดนะคะ แต่หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เรื่องของการงานมันก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้น มีความชัดเจนแน่นอนมากขึ้นนะคะ เพียงแต่มันจะมีลักษณะค่อยเป็นค่อยไปสักหน่อย เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวพฤหัสเขายังค่อยๆเริ่มสตาร์ทนะคะ ค่อยๆเริ่มออกตัว เหมือนกับเครื่องจักรที่ปิดเครื่องไปนานนะคะ เหมือนกับรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้นาน เวลาที่สตาร์ทขึ้นมาอีกทีนึงก็ต้องวอร์มเครื่องก่อน ถึงจะแล่นถึงจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยมันก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามามากขึ้นนะคะ เคยไปคุยอะไรเสนอการงานอะไรกับใครไว้ มันก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับคำตอบที่ดีกลับมานะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ข่าวคราวอะไรเนี่ย ก็ไปสอบถามดูก่อนได้ มีโอกาสที่จะได้รับคำตอบเป็นที่น่าพอใจกลับมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานเองเนี่ยในช่วงที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าเรื่องของปัญญาความรู้เรื่องของไอเดียมันสมองต่างๆจะมีความปลอดโปร่งมากขึ้นคิดอะไรก็คิดออกคิดได้ทะลุทะลวงนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะหลังจากที่เขาเดินหน้าแล้วเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นมีโอกาสทำกำไรมีโอกาสทำเงินเข้ามามากขึ้นนะคะเรื่องของการที่จะไปพูดคุยไปติดต่อการงานการค้าการขายไปพูดคุยในเรื่องของการเงินหรือไปเจรจาการงานอะไรที่มันมีความสำคัญมีเรื่องของเงินก้อนใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะมีเกณฑ์ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับคำตอบรับได้รับข้อตกลงที่ดีกลับมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณด้วยปุตตะก็คือเรื่องใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมันก็หมายถึงงานใหม่โครงการใหม่ที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีไอเดียอยู่อาจจะอยากทดลองทำอยากจะเริ่มงานอยากจะเริ่มโครงการแต่ความคิดมันยังไม่ตกผลึกนะคะอาจจะมีการวางแผนเอาไว้หลวมๆยังไม่ทะลุทะลวงเท่าที่ควรหลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าเนี่ยเรื่องของการงานก็จะเริ่มมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมองเห็นโอกาสมองเห็นช่องทางมองเห็นลู่ทางได้ชัดเจนมากขึ้น เป็นช่วงที่มันจะเหมือนรู้ขึ้นมาเองว่าจะต้องทำยังไงต้องไปติดต่อใครต้องเข้าช่องไหนต้องไปยังไงถึงจะสามารถทำให้งานหรือโครงการอะไรที่วางแผนเอาไว้เนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาได้สามารถที่จะผลักดันการงานที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ให้มันมีทิศทางที่ดีขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้นมีคนให้ความสำคัญมากขึ้นนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เขาจะแลกเรือนกันนะคะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิของคุณในช่วงครึ่งปีแรกเขาจะโคจรอยู่ที่ภพปุตตะจนถึงวันที่สองมิถุนายนนะคะและไปรับตำแหน่งใหญ่เป็นมหาอุดแปลว่าโดดเด่นแปลว่ายิ่งใหญ่อยู่ในภพปุตตะของคุณดังนั้นในเรื่องของการงานการเริ่มต้นงานใหม่โครงการใหม่มันก็จะมีเกณฑ์ดี แต่ในเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยอย่าเพิ่งออกตัวแรงนะคะเพราะว่าดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณยังคงเดินถอยหลังจนกระทั่งถึงสิบสามมีนาคมแล้วก็จะยังอยู่ในภพมรณะจนถึงวันที่หนึ่งเมษายนนะคะถึงจะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎ ดังนั้นเรื่องของการงานในช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังรอบคอบอยู่นะคะเวลาจะเดินหน้าก็ต้องระวังหลังด้วยทำการงานอะไรก็ดูสถานการณ์ให้มันรอบด้านแล้วค่อยตัดสินใจเน้นความรอบคอบระมัดระวังเป็นหลักนะคะแล้วก็การงานอะไรที่มันดูแล้วมีความเสี่ยงสูงจนเกินไปเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนเลย แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะถ้าคุณจะริเริ่มงานใหม่โครงการใหม่ อย่าเพิ่งเน้นเรื่องของเงินลงทุนเป็นอย่างแรกนะคะขอให้เน้นเรื่องของไอเดียเรื่องของทักษะความรู้ความสามารถเรื่องที่คุณมีความเชี่ยวชาญหรือเรื่องของการหาตลาดก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวของปัญญาความรู้เป็นดาวของครูอาจารย์จะเรียกว่าเป็นดาวของ connection ก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นดาวของกลุ่มคนเป็นดาวของคนที่สามารถจะช่วยเหลือซึ่งเป็นกลุ่มคนที่สามารถที่จะติดปีกให้กับการงานของคุณได้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยการที่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเข้ากุมกันอยู่แล้วก็เล็งลัคนาเนี่ยนะคะเรื่องของการงานมันก็ควรที่จะใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์ก่อนนะคะแล้วก็อะไรที่ไม่เคยทำจะได้ลองทำนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยได้ลองทำแต่ไม่ใช่ใหม่ถอดด้ามนะคะมันจะเป็นอะไรที่อยู่ในความสนใจของคุณมาพักใหญ่ๆแล้วหรือเป็นเรื่องของคุณมีความรู้อยู่กับตัวแต่ยังไม่ได้เอาออกมาใช้นะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเดินหน้าแล้วก็จะมีการเอาออกมาใช้ออกมาทำประโยชน์นะคะมีโอกาสดีๆให้สามารถดำเนินงานแสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่เรียกว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเดินหน้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาของการปล่อยของอย่างแท้จริงเลยนะคะ เน้นเรื่องของความรู้ความสามารถให้เต็มที่ก่อนเรื่องของการเงินเนี่ยขอให้เป็นปัจจัยที่รองลงไปนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งอยู่ในภพปุตตะตอนนี้เป็นดาวของการเงินความรักความสุขแต่ไปกุมอยู่กับราหูนะคะดังนั้นถ้าเน้นเรื่องของการเงินก่อนเนี่ยมันจะมีการลงทุนที่ไม่จบไม่สิ้นตามมาและถ้าจะให้ดีก็อย่าสร้างหนี้สินเพิ่มนะคะจะทำให้มีภาระผูกพันระยะยาวตลอดช่วงครึ่งปีแรกได้ แต่การที่ดาวศุกร์กับราหูเนี่ยเขากุมกันอยู่ในภพปุตตะ มันจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณมีเกณฑ์ดีๆมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจากงานเสริมงานพิเศษงานนอกรอบนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของงานระยะสั้นก็ได้ แล้วก็ทำให้มีโอกาสได้ลาภลอยด้วยนะคะในเรื่องของการงานการเงินสิ่งที่คิดสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจจะมีเกณฑ์ดีที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการนะคะ นอกจากดาวพฤหัสเขาจะหมายถึงเรื่องของความคิดเรื่องของไอเดียเรื่องของผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ยังหมายถึงเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะคะ ดังนั้นการที่เขาเดินหน้ามันก็จะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการศึกษาเข้ามา แต่การที่เขากุมอยู่กับดาวมฤตยูการศึกษาที่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาระยะสั้นจะเป็นเรื่องของการเรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับทักษะความรู้ความสามารถที่สามารถจะเอามาใช้งานได้สามารถจะเอามาพลิกแพลงในเรื่องของการงานได้นะคะ รวมถึงการเรียนเกี่ยวกับการศึกษาภาษาต่างประเทศนะคะพวกการงานออนไลน์งานที่ติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาช่วงต้นปีเนี่ยจะมีเกณฑ์ดีมากนะคะ เพราะปัตตนิเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะการที่ดาวพฤหัสเข้าโคจรเดินหน้าอยู่ในภพปัตตนิเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาที่คุณคุยด้วยติดต่อด้วยทำงานมาด้วยกันนานๆถ้าเขาห่างหายไป หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าแล้วท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเริ่มทยอยกลับมากันเรื่อยๆนะคะเรื่องของการงานอะไรต่างๆที่คุยกันไว้แล้วยังคาราคาซังยังไม่มีข้อสรุปยังไม่มีบทสรุปที่แน่นอน ก็จะสามารถคุยกันได้ตกลงกันได้นะคะ แล้วก็จะมีผลประโยชน์มีผลกำไรที่ดีกลับมาให้คุณด้วยนะคะ แต่ในแง่ของการงานเองก็ต้องมีการปรับระบบมีการปรับรูปแบบบ้างนะคะทำอะไรให้มันดูแล้วคึกคักดูแล้วมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะมีอะไรที่มันแปลกใหม่ไปกว่าเดิมบ้างเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนปุตตะของคุณด้วยการที่เขาเดินหน้าก็ต้องทำอะไรที่มันต่อยอดของเดิมออกมานะคะไม่จำเป็นต้องใหม่ถอดด้ามคุณดูตัวอย่างจากที่คนอื่นเขาทำแล้วมันมีความสำเร็จก็ได้เอามาปรับใช้กับธุรกิจหน้าที่การงานของคุณก็จะมีเกณฑ์ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานเองมันอาจจะมีลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะหรือคุณอาจจะมีการทดลองสินค้าใหม่มีการเปิดตลาดใหม่มีการติดต่อกับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะคะ แล้วก็ภพปัตตนิเนี่ยนอกจากจะหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวข้องกับความรักแล้วนะคะก็ยังหมายถึงเรื่องของการงานหมายถึงหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนการค้าด้วยนะคะ ดังนั้นในตอนที่ดาวพฤหัสเขาเดินหน้าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการปรับในเรื่องของข้อตกลงในเรื่องของหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์กรที่คุณทำงานอยู่หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของคุณนะคะอาจจะมีการเริ่มคุยกันมาก่อนหน้านี้พักหนึ่งแล้วนะคะแต่ยังไม่มีบทสรุปหลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเดินหน้าแล้วเนี่ยก็จะเริ่มคุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้นจะเริ่มมีบทสรุปที่ดีออกมานะคะแต่การที่ดาวพฤหัสเขากุมอยู่กับดาวมฤตยูเนี่ยมันจะมีบทสรุปสองแบบนะคะคือแบบที่หนึ่งเดินหน้าต่อไปด้วยกันมีการปรับผลประโยชน์กันใหม่มีการปรับข้อตกลงปรับเงื่อนไขกันใหม่เพื่อที่ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันจะได้สมน้ำสมเนื้อกันเป็นที่พอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะหรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเดินหน้าไปกันคนละทางนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาเนี่ยนะคะ จะส่งผลในเรื่องของการตัดสินใจในสิ่งที่คุณคิดว่าดีกับตัวเองนะคะถ้าคุณคิดว่าอยู่ต่อในบริษัทเดิมแล้วดีกว่าคุณก็จะอยู่ต่อแต่ถ้าคุณคิดว่าไปเริ่มงานที่ใหม่ ไปเจอกับอะไรใหม่ๆเปลี่ยนสังคมใหม่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่มันจะมีเกณฑ์ที่ดีกว่ามีอนาคตมากกว่า หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเดินหน้าเนี่ยคุณก็จะมีการตัดสินใจที่จะไปจริงๆนะคะจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะคาราคาซังยังรักพี่เสียดายน้องอยู่ หรือถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะถ้าไปติดต่อการงานไปเสนองานขายงานกับใครไว้แล้วไม่ได้คำตอบสักทีรอมานานมากแล้วยังไงก็ไม่ได้คำตอบ หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่า ตัดสินใจได้แล้วคุณจะต้องไปเริ่มที่ใหม่ละไปเสนองานกับที่ใหม่ดีกว่าที่เก่านั่นก็ปล่อยเข้าไป มันก็จะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดชัดเจนมากขึ้น มีเรื่องของการตกผลึกทางความคิดตกผลึกในเรื่องของไอเดียมากขึ้นปัญหาต่างๆที่เคยเจอมามันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นด้วยความที่มองอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยแหละค่ะหนึ่งคือมองอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยเนาะสองคือการที่มีคนพร้อมที่จะกลับมาสนับสนุนคุณพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงานมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันภพปัตตนิเนี่ยเป็นภพของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของคู่ครองคู่รักเนี่ยถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันกระท่อนกระแท่นในช่วงที่ผ่านมา ช่วงดาวพฤหัสเดินหน้าเนี่ยมันจะมีการตัดสินใจนะคะจะอยู่กันต่อหรือพอแค่นี้ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวนะคะว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับการตัดสินใจของคุณมากที่สุด หรือถ้าบางท่านอยากจะจบความสัมพันธ์เก่าแล้วเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ มันก็จะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากขึ้นด้วยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะตัดสินใจไม่ได้รักพี่เสียดายน้องมานาน ซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนไว้ด้วยนะคะ เพราะถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังตลอดช่วงครึ่งปีแรกนี้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพหลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเดินหน้าแล้วเรื่องของสุขภาพก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวของสุขภาพด้วยนะคะตอนที่เขาเดินถอยหลังมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเจ็บป่วยได้ง่ายแล้วก็อาจจะรู้สึกไม่สดชื่นแจ่มใสเท่าที่ควรได้นะคะ หลังจากที่เขาเดินหน้าแล้วเนี่ยเรื่องของสุขภาพมันก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยสามวันเจ็บสี่วันป่วยมันก็จะดีขึ้นนะคะ อะไรที่เคยเป็นแล้วยังรักษาไม่หายวินิจฉัยโรคไม่เจอหาวิธีการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมไม่เจอหลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเดินหน้าแล้วก็จะมีโอกาสเจอหมอที่รักษาได้เจอหนทางการรักษาเจอวิธีการรักษาที่มันถูกต้องเหมาะสมเรื่องของสุขภาพร่างกายมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่เองก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวของผู้ใหญ่ด้วยตอนที่เขาเดินถอยหลังญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ง่ายไปด้วยนะคะ หลังจากที่เขาเดินหน้าแล้วญาติผู้ใหญ่ก็จะสุขภาพดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันเคยรักษายากเคยเป็นง่ายก็จะทุเลาก็จะหายไปนะคะเพียงแต่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยก็ยังไม่อยากให้ละเลยนะคะขอให้ดูแลกันต่อไปก่อนเพราะว่าดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณยังคงอยู่ในภพมรณะจนถึงวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ เรื่องของสุขภาพก็ยังต้องดูแลยังต้องใส่ใจกันอยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องของอาหารการกินให้มากด้วยเวลาที่ดาวพฤหัสเล็งลัคนาเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะอ้วนได้ง่ายนะคะมันจะเป็นช่วงที่ enjoy eating แล้วพอเขากลับมาเดินหน้าอีกรอบนึงเนี่ยเรื่องของความอยากอาหารมันจะกลับมาก็ระวังโรคอ้วนจะถามหากันบ้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินการลงทุนในเรื่องของการซื้อหาทรัพย์สินสิ่งของเข้าบ้านนะคะเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินของคุณเขาจะเริ่มเดินหน้าแล้วแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็เป็นดาวที่มีความหมายถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคะยังโคจรกุมอยู่กับราหูจนถึงวันที่ห้าพฤษภาคม แล้วเวลาที่ดาวศุกร์กับราหูเข้ามาเจอกันเนี่ยเรื่องของการใช้จ่ายอย่างไม่สมเหตุสมผล มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นในเรื่องของการเงินก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบกันให้มากๆและอย่าลืมระวังเรื่องของมิจฉาชีพกันด้วยนะคะการที่ดาวศุกร์กับราหูเข้ามากลุ่มกันอยู่ในภพปุตตะเนี่ยมันจะทำให้คุณมีโอกาสเจอมิจฉาชีพได้ง่ายนะคะเพราะว่ามันจะมีคนมาชักชวนหลอกลวงให้ลงทุนในเรื่องของการลงทุนที่มันดูดีเกินจริงดูแล้วเวอร์วังอลังการจนเกินไป ออกแนวแชร์ลูกโซ่แบบนั้นนะคะ คือดูแล้วดูดี แต่พอจะลงมือทำจริงๆแล้วมันทำไม่ได้ ไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นในเรื่องของมิจฉาชีพก็ขอให้ดูแลกันให้ดีๆด้วยนะคะ ไม่เฉพาะแก๊ง call center นะคะ พวกที่หลอกให้ลงทุนตามหน้าเพจตามหน้า Facebook ต่างๆ ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดในทุกสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจนะคะ บุญรักษาค่ะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ